สติ๊กทำให้รักแร้ดำไหมคะ
สติ๊กนะครับสามารถทำให้รักแร้ดำได้นะครับผมหลายคนก็คงเถียงผมนี่ว่าสติ๊กทำไมจะรักแร้ดำในเมื่อมันเป็นรูปแบบแว็กและมันก็อ่อนนิ่มใช่ไหมครับสมมุติว่านี่คือสติ๊กนะครับเวลาเราใช้งานทุกๆครั้งนะครับหลายๆคนก็เป็นที่ทราบกันดีว่าเราต้องเปิดฝาก่อนหลังจากนั้นเราก็หมุนตัวด้านล่างครับเหมือนแท่งลิปสติกอะครับหมุนมาเพื่อให้ไอตัวของแว็กอ่ะมันสูงขึ้นมานูนขึ้นมาแล้วก็ทำการป้ายถูกไหมครับ ซึ่งสติ๊กในปัจจุบันเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับว่ามันจะมีอยู่สองแบบก็คือแบบแรกคือเป็นแบบแท่งที่สองก็คือเป็นลักษณะคือวงรีหรือรูปไข่ครับเพื่อว่าเพิ่มพื้นที่ผิวในการที่เราทำการป้ายบริเวณรักแร้ครับหลายคนที่บอกว่าใช้แล้วมันจะดำยังไงฟังผมให้ดีนะต่อไปนี้ครับก็คือตัวสติ๊กเองนะครับแรกๆอ่ะมันเป็นแว็กนิ่มๆมันไม่มันไม่ทำให้รักแร้มันดำหรอกครับเราก็ใช้งานปกติยังไงก็ไม่ดำเพราะเป็นแว็กครับเต็มที่ก็แค่เหนียวเนอะหนะเวลาที่อากาศร้อนเมื่อไหร่ที่เราใช้สติ๊กไปนานๆนะครับรู้ไหมครับว่าตัวสติ๊กเองนะครับเขาก็จะมีผมเรียกง่ายๆแล้วกันนะครับว่าเป็นตัวทำละลายที่เคลือบอยู่บริเวณตัวในส่วนผสมของสติ๊กเองนะครับเพื่อให้มันนิ่มตัวตลอดเวลาและเมื่อเราเปิดใช้งานเรื่อยๆนะครับตัวของตัวทำละลายตัวนี้นะครับมันก็จะมีการระเหยออกไปครับและเมื่อเราใช้ถึงจุดหนึ่งครับเราใช้ไม่หมดหรือใช้เป็นเวลานานนะครับตัวของตัวทำลายตัวนี้นะครับก็จะระเหยไปจนหมดครับจนสุดท้ายนะครับตัวของแว็กเองก็จะแข็งเราจะรู้ได้ไงว่าแข็งล่ะคราวนี้ ถูไปมันคงไม่รู้หรอกว่ามันแข็งครับแต่จะรู้แข็งอีกทีนึงนะครับก็คือมันแตกหรือมัน crack นั่นเองครับมันแตกเป็นรอยแยกครับรู้ไหมว่าตัวของสติ๊กมันแตกได้ครับเมื่อมันแตกแล้วเราฝืนใช้นะครับนั่นคือมันไม่เหลือตัวทำละลายแล้วนะครับเมื่อเรามาถูกับรักแร้เกิดอะไรขึ้นครับมันแข็งมาถูรักแร้ก็คือการเสียดสีครับก็ไม่ได้แตกต่างกันกับการใช้โรลออนเลยครับเพียงแต่ว่ารอยดำที่เกิดขึ้นจะเกิดได้ช้ากว่าโรลออนแค่นั้นเองครับ